สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเป็นประจำนะครับกับช่องรีวิวของเก่าของโบราณเครื่องเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว เทปใบ้นะครับก็คือเทปเด็กนะครับ ของ Yamaha นะครับรุ่น K-60 นะครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่นที่ดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Yamaha นะครับ ก็คือเสียงออกมานี่จะค่อนข้างจะเป็น แนว ดิจิตอลแล้วนะครับตัวนี้นะครับเสียงก็มันจะมี เสียงกุ้งกิ้งเสียงแหลมเสียงอะไรก็ จะค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับตัวนี้ สำหรับ ภายนอกฟังก์ชันมันก็จะมีอยู่ ประมาณนี้นะครับก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเทปคู่นะครับ2หลุมนะครับ2เทปนะครับ double cassette นะครับก็คือ มันจะมี A กับ B นะครับ ตัวนี้ สำหรับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะทดสอบให้ดูนะครับก็คือทั้ง เทปด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ สำหรับฟังก์ชันมันก็มีปุ่ม power นะครับปิดเปิดนะครับตัวนี้เป็น eject tape A นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็ eject B นะครับเทป ฝั่งขวานะครับ ทั้งคู่นี่ก็จะเป็นหัวเทปเดิมนะครับของเดิมเลย ซึ่ง จะค่อนข้างทนทานนะครับ หัวเทปยังดีนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนหัวเทปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มันสามารถ กดเลือกได้นะครับเล่น สมมติว่า เล่นฝั่งซ้ายอยู่ จะมาเล่นฝั่งขวาก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็มันจะมีตัวเลือกอยู่เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดู ตัวนี้เครื่องเดิมเป็นไฟ110นะครับแต่ว่าเพิ่มหม้อแปลง220เข้าไปข้างในแล้วนะครับตัวนี้ มาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้มาจากตู้ญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็สภาพก็ยังดีนะครับใช้งานได้ดีอยู่ ก็ผมทดสอบก็ไม่ได้ทดสอบระบบอัดนะครับก็ทดสอบเล่นอย่างเดียวนะครับซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับ กอเทปได้หมดนะครับอันนี้ก็กอซ้ายกอขวาได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับกอซ้ายกอขวาได้นะครับเทปหมดก็ auto stop ทำงานอยู่นะครับ ฟังก์ชันก็ทำงานอยู่เต็มๆเลยนะครับตัวนี้ ก็ไม่ได้ลองอัดเลยไม่รู้ว่าอัดมาแล้วเสียงเป็นยังไงสำหรับก่อนหน้านี้ที่มี2ตัวก็คือมีมาร้านกับซันซุยก็อันนั้นทดสอบอัดอยู่ก็เสียงดีมากนะครับตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะไว้ ถ่ายเทปได้มันจะดีคือข้อดีคือ มันสามารถถ่ายเทปได้นะครับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ คืออันที่สองก็คือสมมติว่าฝั่งนี้เสียใช่ไหมครับมันก็ใช้ฝั่งนี้ได้ หรือฝั่งนี้เสียฝั่งนี้ก็ใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนกับว่า เรามี spare นะครับเหมือนมีเทป2เครื่องนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่เสียงดีนะครับ Yamaha ทุกตัวก็ จัดว่าเสียงดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เคย ใช้มาก็น่าจะรู้ครับผมเพราะว่าของ Yamaha นี่เขาเป็น ยี่ห้อ ระดับบนของ ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ ปุ่มก็ไม่มีอะไรมากนะครับปุ่มกรอซ้ายกรอขวานะครับปุ่มเล่นนะครับ คือสองฝั่งเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับหมายถึงว่าตัวควบคุมเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวเลือกนะครับว่า A ก็คือฝั่งซ้าย B ก็คือฝั่งขวานะครับใช้ตัวนี้เป็นตัวเลือกเอานะครับ ตัวนี้ปุ่มนี้ใช้งานกรณีเราถ่ายเทปนะครับมันจะมีให้เลือกธรรมดากับ หมายถึงแบบไวนะครับ ก็ High Normal อะไรเงี้ยนะครับแบบหมายถึงว่าถ่ายเทปแบบไวกับธรรมดานะครับก็คือคุณภาพเสียงก็ที่ได้อาจจะต่างกันนะครับ ก็คือแบบไวก็คุณภาพอาจจะต่ำกว่าหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ เวลาเราบันทึกเสียงนะครับเราก็มีตัวปรับตัวนี้นะครับปุ่มพวกนี้นี่คือ ใช้งานเวลาอัดนะครับบันทึกเสียงนะครับเนี่ยอย่าง balance ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็Dolby นะครับ Dolby ครับ รุ่นนี้ ก็มีครบนะตัวนี้ mute นะครับก็คือ น่าจะหยุดนะครับตัวนี้นะ stop ตัวนี้ปุ่มอัดนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับมีไฟ VU บอกระดับสัญญาณเสียงนะครับ ถ้าที่ดูก็ ฟังก์ชันมันก็มีแค่นี้นะครับส่วนใหญ่เทปใบ้ฟังก์ชันมีไม่เยอะครับยกเว้นรุ่นใหญ่เลยนะครับรุ่นยักษ์อย่างนากามิชิดากอนอะไรพวกนั้นนะครับ พวกนั้น ค่อนข้างที่จะลูกเล่นเยอะอยู่นะครับตัวนั้น เดี๋ยวมาลอง ทดสอบฟังเลยนะครับเพราะว่าให้ดูกันแล้วก็ ยังไงก็ต้องลองฟังเสียงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าดูด้านนอกมันก็แค่เห็นภาพเห็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องมีการทดสอบให้ฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนี้ เทปนี้นะครับเทปอัดนะครับฝั่งนี้ ใส่1อันนะครับเทป A นะครับ ลองเล่นดูเลยนะครับ กด play ครับ
ยง ที่ว่าง ยามอยู่เคียงคงสุริยะแสงส่ง โอ้ ชีวิตในโลกดำรงแรงใจ ร่างกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเห็นใจรันจวน ไกลกัน
ทีนี้ทดสอบ การกอเทปนะครับ ก็คือ กอไปหน้านะครับตัวนี้ เห็นนะครับว่ามันก็หมุนครับ กอถอยหลัง ไม่ใช่ครับอันนี้กอหน้าอันนี้กอหลังนะครับก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดู คาสเซ็ต ฝั่ง B มั่งครับนะฮะหลุม B นะครับตัวนี้ ผมเอาม้วนนี้ใส่นะครับ ก็คือม้วนอัดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ลองเล่นดูก่อนอื่นเราก็ต้องเลือก selector ไปที่ B ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้แล้วก็กด play ครับ
ชีวิตเราสิ้น ยามไกลสักแต่สิ้นเช้าเย็นสำเนียงเคยชิน เลือดไหลริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ที่ถูกสายลม โบสายนางพัด เที่ยวท้องถิ่นทะเล มียอมให้ใครยำ
ทีนี้ก็ทดสอบกอเทปนะครับเดินหน้าของฝั่งนี้นะครับ นี่ จะเห็นว่าทำงานอยู่นะครับ ถอยหลังนะครับ อันนี้กอเทปนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับทีนี้ผมจะเลือกเล่นนะครับระหว่างA กับ B นะครับ ก็กด play ตอนนี้อยู่ B ก่อนใช่ไหมครับตัวนี้
ท้องถิ่นทะเล มียอมให้ใครยำ
ทีนี้ผมจะเลือกไปด้าน A นะครับ
แม้จะต้อง
ทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรงอ่อน รักเอ่ย เลยกลับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟหล่น
ห้องเสรี เราขอสละชีวิตพร้อมกัน ทุก
ครับก็จะเห็นว่าใช้งานได้ดีปกตินะครับทุกอย่างนะครับเสียงก็ดีเลยนะครับสำหรับ Yamaha เทปใบ้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับมีมาให้ดูทุกวันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ